สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ Amon จะพามาทานช็อกโกแลตในวันไข่นะคะเนี่ยค่ะ ช็อกโกแลต อันนี้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะอร่อยมากๆค่ะ เป็นคาราเมลช็อกโกแลตอร่อยค่ะเนี่ยค่ะชิ้นไม่ใหญ่ค่ะ
Alle.
เอ็นอย่าเอา
<laughs> Ne, dat is twee, twee jaar oud.
สองปี ทำได้สองปีอันนี้ทำได้ปีหนึ่ง
Eén jaar, ja. En deze jaar, deze jaar.
อันนี้ทำได้ปีหนึ่งค่ะโอ้ไว้ได้นานมากๆค่ะอืมหอ มมากๆเนาะ
Heel goed.
มาดูไข่กันวันป้าเซนวันไข่ค่ะวันไข่นะคะนี่ไข่ไข่เป็นสี มีสีนี้กับสี สีนี้สวยนี่เป็นไข่จริงค่ะทานได้เลยนี่เป็นสี สีเขียวเป็นไข่จริงแต่เขาจะชุบเป็นสีสีค่ะ จะได้เป็นวันพิเศษค่ะวันนี้ไหนมามาดูนี่สิ มาดูนี่สิอันนี้ก็เป็น ขนมของประเทศโรมาเนียค่ะนี่ นี่ค่ะก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนี่ก็เป็นดอกไม้ค่ะดอกไม้ ดอกไม้วันป้าเซนค่ะ ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง อันนี้ก็กำลังจะจัดโต๊ะนะคะ ซิโมน่าก็กำลังจะเตรียมจัดโต๊ะ สำหรับ ครอบครัวในวันไข่วันปาเซนนะคะ ก็จะมีหั่น ขนมปังขนมปังนี่ทำเองเลยนะคะ สูตรก็คงจะเป็นสูตรของบ้านเขานะคะ เป็นขนมปังที่ว่านิ่มมากๆค่ะ Amon ชิมเรียบร้อยแล้ว นิ่มมากๆค่ะหอมแล้วก็นิ่ม แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ ของกลับแกล้ม ทานเล่นๆค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นหมูชิ้นใหญ่ๆก็เป็น ขาหมูค่ะ บ้านเราก็คงจะเป็นขาหมูเพราะว่า กลิ่นมันหอมเหมือนต้มพะโล้นะคะ อันนี้ของทุกอย่างที่จัดวางไว้นี่ คือทำเองหมดเลยนะคะไม่ได้ซื้อมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดโต๊ะเตรียมงานไว้ทานกับครอบครัว ก็จะทาน ไม่กี่คนค่ะภายในครอบครัวเนาะ ก็จะมีประมาณสักสี่ห้าคนนั่งทานด้วยกัน Amon ก็ รู้จักเขานะคะ Amon ก็ มาแต่ Amon ขออนุญ ไม่นั่งทานกับเขานะคะ Amon ขออนุญาต มาถ่ายแค่วิดีโอแล้วเขาก็ห่อให้ Amon ทานกลับบ้าน เขาก็บอกว่า Amon นั่งทานด้วยกันสิ แต่ Amon ว่าไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าวันปาเซน Amon ก็จะไปหาเพื่อนคนไทยเหมือนกันนะคะ เราคนไทยก็ต้องไปหาเพื่อนคนไทย แล้วก็ทานอาหารไทยค่ะ แต่วันนี้ Amon จะมา ดูว่า ประเทศอื่นหรือว่า เพื่อน ต่างประเทศเขา เตรียม รับประทานอาหารเขาจะมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็น เอ่อไอ้สีขาวๆเป็นวาซาบิค่ะเขาทำเอง อันนี้ก็จะจะเป็นในไข่ ไข่ช็อกโกแลต ไข่ช็อกโกแลตนี่เขาก็จะซื้อมา ก็จะเอามาไว้แจกให้เอ่อเด็กๆ ให้ลูกหลาน เราก็ทานได้ค่ะ คนโตก็ทานได้ ทานด้วยกันได้เนาะ อันนี้ก็จะช่วงนี้ก็จะเป็นวัน พิเศษ ก็จะมีดอกไม้สวยๆใส่แจกัน ให้ได้ชมกันเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ดอกไม้นี่ก็จะออกช่วงเดือน เมษายนนี้แหละค่ะ เดือนเมษาจะมีเยอะมากค่ะ ตามท้องตลาดมีขายทั่วไป หาซื้อได้ตามท้องตลาดไม่แพงด้วยค่ะ กำหนึ่งก็ประมาณสัก สองยูโรเก้าเก้า ไม่แพงค่ะ Amon ก็ ดีใจ กับเพื่อน ที่เพื่อนได้ ได้นั่งรับประทาน อาหาร พร้อมเพรียงกัน ครอบครัวเขาก็ไม่ใหญ่ค่ะ ครอบครัวก็ประมาณอยู่กันสี่ห้าคน แล้วก็เตรียมงานกันอย่างอบอุ่นเลยค่ะ สำหรับ Amon แล้วก็อยู่สองคนกับแฟนแล้วก็ลูกอีกคนหนึ่ง Amon ไม่ได้เตรียมงานไม่ได้เตรียมไม่ได้จัดอะไรมากมายนะคะ Amon มีเวลาก็จะไปหาเพื่อนคนไทยทานข้าว ทานอาหารไทยกัน แฟนมอนเป็นคนที่ทานง่าย ครอบครัวเราไม่ใหญ่ เราก็มา ดูบรรยากาศ เพื่อนบ้านเนาะ นี่เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ เป็นคน เป็นเพื่อนที่เจอกันแล้วก็สะดุดตากันใจดีมากๆค่ะ Amon ไปบ้านเขาบ่อยค่ะ ไปเยี่ยมไปเยียนไป ก็จะเห็นในคลิป หลายๆคลิปที่ Amon ไปเที่ยวบ้านเขาเนาะ ทุกเทศกาล Amon ไป เป็นคนใจดีค่ะ ใจดีมากๆ อันนี้เขาเตรียมงานนะคะ อันนี้เป็นขนมปังเห็นไหมขนมปังนี่เขาก็ทำเองนะคะ Amon อยากเรียนรู้แต่ Amon ยังไม่มีเวลาไปเรียนรู้ทำกับข้าวกับเขา นี่ค่ะ เสื้อขาวก็เป็นเจ้าของบ้าน เสื้อดำก็เป็นเจ้าของบ้าน เสื้อดำก็ เป็น นะคะ เป็นเพื่อนของ Amon นะคะ อันนี้ก็เป็นวาซาบิสีขาว อันนี้ก็เป็นเอ่อ ของที่เขาเอ่อ เขาเรียกอะไรเหมือนหัวไชเท้าบ้านเรา แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีแดงนะคะ อันนี้วาซาบิ เขากำลังตักใส่กล่องให้ Amon นะคะ ให้ให้เอาไปชิมค่ะ แต่ Amon ดมดูแล้วค่ะเป็นวาซาบิ เขาก็เรียกว่าวาซาบิเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการจัดเตรียมเล็กๆน้อยๆ กำลังยุ่งกันเลยค่ะ กำลังหั่น ขออภัยที่ไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังนะคะ เพราะว่า เสียงเด็กน้อยลูกของลูกชาย Amon ก็ไปด้วยเสียงดังมากๆก็เลยปิดเสียงไว้ไม่ได้ชมบรรยากาศเสียงสดๆนะคะ Amon ก็จะมาบรรยายให้ฟังนะคะว่านี่ค่ะ นะคะ อันนี้ไส้กรอกเนี่ยค่ะ ไอชิ้นนี้ได้สองปี ชิ้นนี้ได้ปีหนึ่ง อันนี้เขาก็แบ่งให้ Amon ไปชิมนะคะ ใส่ถ้วยไว้ เดี๋ยว Amon เอากลับบ้านไปทานที่บ้าน อันนี้ก็เป็น ของหวานของ เขานะคะ เดี๋ยว Amon ขอให้ ถ่ายรูปข้างในนิดนึง ไปดูเค้กเขา เป็นเค้กช็อกโกแลตชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เขาทำเองนะคะ สวยงามมากค่ะ เตรียม โอ้ แต่ Amon ได้ชิมขาหมูแล้วค่ะ ขาหมูชิ้นเนี้ย ชิ้นใหญ่ๆ ที่เขากำลังปาดอยู่ชิ้นใหญ่ๆนั่นนะคะ หอมอร่อย Amon ชิมดูแล้วมันเหมือนเออ มันเหมือนขาหมูบ้านเราค่ะ มันหอมเหมือนพะโล้อะค่ะ เขาจะใส่เครื่องเทศ เนี่ยค่ะ เพื่อนมอนคนนี้ค่ะ อันนี้ก็ เด็กน้อยเล่นกัน ซิโมน่ากำลังจัดใหญ่เลย ซิโมน่าบอก นี่ก็ ช่วยกัน ทำความสะอาดนิดนึง เตรียมงานเนาะ อ้าว ทั้งเด็กน้อยก็ช่วยทำความสะอาดด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม น่ารัก ครอบครัวนี้น่ารักมากๆค่ะ โทมัสอย่าวิ่งสิ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อากาศ ก็หนาวอยู่นะคะ เพื่อนๆ ดูกัน ดูจากการแต่งตัว อันนี้ก็เป็นไข่ป้อมๆมาโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย โทมัสอย่าไปยุ่งนะครับ บรรยากาศก็หนาวอยู่นะคะ เดือนเมษาที่นี่ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องไอจุดไฟ ให้มันอุ่นภายในบ้านค่ะ นะคะ งานก็ประมาณนี้แหละจัดเล็กๆน้อยๆ อบอุ่นมากๆค่ะภายในบ้าน อากาศ จะกำลังดีค่ะเพราะว่า เขาก็ จะจุดเหมือนจุดฟืนบ้านเรานะคะแต่มันเป็นตู้นะคะเพื่อนๆ อุ่นค่ะอุ่นๆมากๆเลย ขอบคุณที่รับ พาเดินชมดอกไม้ค่ะดอกไม้สวยมากๆค่ะนี่ยาวเฟ้ยเลย จากตรงโน้นมาถึงตรงนี้เลยอู้ยาวมากๆสวยค่ะ พาชม ดอกไม้ค่ะ พาเพื่อนๆชมดอกไม้สวยๆในข้างหลังมอนใช่ดอกไม้หมดเลยนะคะ อืม
สบายแล้วเนาะพี่หมุนเจ้า ลูกโตแล้ว ไม่ตามแล้วมันเสาร์อาทิตย์มา ช่วงปิดเทอมสอบ